หันหันหัน พ่อมันดิ
ผสมอันน้ำเชื้อครับน้ำเชื้อ
ชุ มนั้นเนี่ยชุมนั้นเอามาทางไหนหัน
ผสมน้ำเชื้อครับผม
อันนี้บ่
อันนี้ ลูกไอของใบหยกน้ำเชื้อใบหยกครับผม ใบหยกแชมป์แกนประเทศไทยนะครับ
อืม
พี่ชายมันขายไปแล้วเป็นตัวผู้ พี่ชายมันตัวก่อนหน้าก็เป็นตัวผู้ขายไปจังหวัดเลย ตัวที่แล้วขายไปหนองบัวลำพูเขาขายต่อไปขอนแก่นละ
ยามันรู้คือ
กำลังจะเวียนไปกินนมแม่ละ
ขายตัวไรเท่าไร ตัว ลูกมันน่ะ
พอดีมีคุณลุงมาชม
เออ
แม่เลกินหญ้ากับกิน
เออ
กับลูกนะครับ